สวัสดีค่ะพี่ๆทุกท่านวันนี้มาพบกับช่องพระเครื่องราคาถูกราคาสามร้อยบาทนะคะวันนี้น้องมาใน อี พี ที่ แปดสิบสี่ นะคะพี่ๆเป็น อี พี ที่ แปดสิบสี่ นะคะ ราคาสามร้อยบาททุกองค์ทุกรายการเลยนะคะพี่ๆนะวันนี้พิเศษนะคะถ้าซื้อครบสี่องค์ หนึ่งพัน บาทนะคะพี่ๆนะถ้าซื้อครบสี่องค์ หนึ่งพัน บาทนะคะถ้าองค์เดียวสององค์สามองค์ก็คิดราคาตาม ราคาเดิมนะคะองค์ละสามร้อยนะคะแต่ว่าถ้าซื้อครบสี่องค์จะเป็น หนึ่งพัน บาทนะคะและมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะถ้าเก็บเงินปลายทางน้องขออนุญาตบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะถ้าโอนเงินเลยน้องไม่คิดค่าส่งนะคะพี่ๆนะวันนี้น้องมาใน อี พี ที่ แปดสิบสี่ นะคะพี่ๆนะถ้าพี่ๆท่านใดสนใจก็อย่าลืมจดเบอร์ไว้ได้เลยนะคะสามารถโทรมาหรือว่า แอด ไอ ดี ไลน์ มาที่เบอร์นี้ได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง หก เจ็ด สี่ ห้า หก เก้า นะคะน้องย้ำเบอร์อีกทีนะคะ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง หก เจ็ด สี่ ห้า หก เก้า สามารถโทรมาหรือว่าแอดไลน์มาได้เลยนะคะพี่ๆนะเดี๋ยวเรามาเริ่มองค์ที่หนึ่งกันเลยนะคะพี่ๆนะขออนุญาตซูมนะคะพี่ๆองค์ที่หนึ่งนะคะจะเป็น พระสมเด็จค่ะพี่ๆด้านหน้านะคะ ด้านหลังนะคะ เห็นรูปไม่ชัดยังไงสามารถแอดไลน์หรือโทรมาได้เลยนะคะพี่ๆนะ นี่นะคะประมาณนี้เลยนะคะต่อไปองค์ที่สองนะคะ องค์ที่สองเป็นเหรียญ นี่นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อ พรหมนะคะพี่ๆนะเลี่ยมไปสวยๆพร้อมใช้งานแบบนี้เลยนะคะเป็นองค์ที่สองนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆนะองค์นี้องค์ที่สองนะคะต่อไปองค์ที่สามนะคะจะเป็น นี่ค่ะเป็นเหรียญเก่าแบบนี้เลยนะคะเป็นองค์ที่สามนะคะพี่ๆนะ ราคาสามร้อยบาททุกองค์ทุกรายการนะคะพี่ๆถ้าซื้อครบสี่องค์วันนี้พิเศษนะคะ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะพี่ๆนะองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อมุ้ยนะคะพี่ๆนะ ประมาณนี้เลยนะคะองค์ที่สามนะคะต่อไปองค์ที่สี่นะคะจะเป็น นี่ค่ะพี่ๆองค์ที่สี่นะคะจะเป็นองค์นี้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะ เลี่ยมไปถึงมือพี่ๆแบบนี้กันเลยนะคะองค์นี้องค์ที่สี่นะคะต่อไปองค์ที่ห้าค่ะพี่ๆองค์ที่ห้าจะเป็นนี่เลยจ้ะ นี่องค์ที่ห้านะคะ ด้านหน้านะคะ ด้านหลังนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ องค์นี้องค์ที่ห้านะคะพี่ๆนะ ต่อไปนะคะ องค์ที่หกนะคะ พี่ๆจะเป็นเหรียญนี่จ้ะ เหรียญหลวงพ่อเจียมนะคะ พี่ๆองค์ที่หกนะคะ พี่ๆท่านใดเห็นรูปไม่ชัดหรือว่าน้องไวไปยังไงสามารถแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะ พี่ๆสามารถแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ พี่ๆนะ ต่อไปนะคะ องค์ที่เจ็ดนะคะ จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมค่ะ พี่ๆเหรียญหลวงปู่ทิมองค์ที่เจ็ดค่ะ พี่ๆท่านใดสนใจอย่าลืมโทรมาหรือว่าแอดไลน์มาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง หก เจ็ด สี่ ห้า หก เก้า นะคะ น้องย้ำเบอร์อีกทีนะคะ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง หก เจ็ด สี่ ห้า หก เก้า สามารถโทรมาหรือว่าแอดไลน์มาได้เลยนะคะ พี่ๆนะ ประมาณนี้เลยนะคะ องค์นี้องค์ที่เจ็ดนะคะ พี่ๆนะ ต่อไปนะคะ องค์ที่แปดนะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมค่ะ พี่ๆองค์ที่แปดนะคะ เหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะ พระเครื่องราคาถูกราคาสามร้อยบาทวันนี้น้องมาใน อี พี ที่แปดสิบสี่นะคะ พี่ๆเป็น อี พี ที่แปดสิบสี่นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ พี่ๆนะ ต่อไปนะคะ องค์ที่เก้านะคะ จะเป็นเหรียญนี่เลยค่ะ พี่ๆเหรียญหลวงพ่อกวยค่ะ พี่ๆองค์ที่เก้านะคะ ราคาสามร้อยบาททุกองค์ทุกรายการนะคะ ถ้าวันนี้ซื้อครบสี่องค์นะคะ เป็นราคา หนึ่งพัน บาทนะคะ มีทั้งบริการโอนเงินและเก็บเงินปลายทางนะคะ ถ้าเก็บเงินปลายทางน้องขออนุญาตบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะ พี่ๆนะ ประมาณนี้เลยนะคะ องค์นี้องค์ที่เก้านะคะ ต่อไปนะคะ องค์ที่สิบจะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขค่ะ พี่ๆเหรียญหลวงปู่สุขพี่ๆท่านใดรับชมอยู่น้องรบกวนฝากกดไลค์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะ พี่ๆท่านใดกดแล้วน้องก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ พี่ๆขอบคุณมากๆเลยนะคะ ด้านข้างนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ องค์นี้องค์ที่สิบนะคะ พี่ๆต่อไปองค์ที่สิบเอ็ดนะคะ จะเป็นหลวงพ่อเงินค่ะ พี่ๆหลวงพ่อเงินองค์ที่สิบเอ็ดค่ะพี่ๆท่านใดเห็นรูปไม่ชัดหรือว่าน้องไวไปยังไงสามารถแอดไลน์มาได้เลยนะคะ พี่ๆนะ ด้านข้างนะคะ ตรงฐานนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ องค์นี้องค์ที่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปองค์ที่สิบสองนะคะ จะเป็นนี่เลยจ้า เป็นองค์ที่สิบสองนะคะ เลี่ยมไปสวยๆพร้อมใช้งานแบบนี้กันเลยนะคะ ด้านหลังค่ะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ พี่ๆนะ องค์นี้องค์ที่สิบสองนะคะ ต่อไปองค์ที่สิบสามนะคะ จะเป็น พระสมเด็จค่ะพี่ๆองค์ที่สิบสามนะคะ ด้านหน้านะคะ ด้านหลังนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ พี่ๆนะ องค์นี้องค์ที่สิบสามนะคะ ต่อไปนะคะ องค์ที่สิบสี่จะเป็นหลวงปู่ทวดค่ะพี่ๆ เป็นหลวงปู่ทวดค่ะ องค์ที่สิบสี่นะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านข้างนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ องค์นี้องค์ที่สิบสี่นะคะ ต่อไปองค์ที่สิบห้านะคะ องค์ที่สิบห้าจะเป็นเหรียญนี่เลยค่ะ เหรียญปิดตาค่ะพี่ๆ เหรียญปิดตาองค์ที่สิบห้านะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านข้างนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ พี่ๆองค์นี้องค์ที่สิบห้านะคะ ต่อไปองค์ที่สิบหกนะคะ จะเป็นนี่เลยจ้าเหรียญหลวงพ่อ คงนะคะ พี่ๆองค์ที่สิบหกนะคะ พี่ๆท่านใดเห็นรูปไม่ชัดหรือว่าน้องไวไปยังไงสามารถแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะ พี่ๆสามารถแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ด้านข้างนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ องค์นี้องค์ที่สิบหกนะคะ ต่อไปนะคะ องค์ที่สิบเจ็ดจะเป็น นี่เลยจ้า พี่ๆท่านใดสนใจนะคะ อย่าลืมโทรมาหรือว่าแอดไลน์มาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง หก เจ็ด สี่ ห้า หก เก้า นะคะ น้องย้ำเบอร์อีกทีนะคะ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง หก เจ็ด สี่ ห้า หก เก้า สามารถโทรมาหรือว่าแอดไลน์มาได้เลยนะคะ พี่ๆนะ ต่อไปนะคะ องค์ที่สิบแปดจะเป็น พระปิดตาค่ะพี่ๆองค์ที่สิบแปดนะคะ พระเครื่องราคาถูกราคาสามร้อยบาทวันนี้น้องมาใน อี พี ที่แปดสิบสี่นะคะ พี่ๆเป็น อี พี ที่แปดสิบสี่นะคะ ด้านข้างนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ องค์นี้องค์ที่สิบแปดนะคะ ต่อไปองค์ที่สิบเก้านะคะ จะเป็นพระสมเด็จค่ะพี่ๆพระสมเด็จองค์ที่สิบเก้าค่ะ วันนี้ก็ราคาสามร้อยบาททุกองค์ทุกรายการนะคะ ถ้าซื้อครบสี่องค์ หนึ่งพัน บาทนะคะ พี่ๆนะ ถ้าองค์เดียวก็สามร้อยบาทนะคะ ถ้าซื้อครบสี่องค์ก็จะลดลงมาจาก หนึ่งพันสองร้อย บาทเหลือ หนึ่งพัน บาทนะคะ พี่ๆนะ ถ้าโอนเงินเลยน้องไม่คิดค่าส่ง ถ้าเก็บเงินปลายทางน้องขออนุญาตบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะ พี่ๆนะ ประมาณนี้เลยนะคะ องค์นี้องค์ที่ สิบเก้านะคะ ต่อไปนะคะ องค์ที่ยี่สิบนะคะ จะเป็น พระสมเด็จค่ะพี่ๆองค์ที่ยี่สิบนะคะ พี่ๆท่านใดรับชมอยู่น้องรบกวนฝากกดไลค์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะ พี่ๆท่านใดกดแล้วน้องก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ พี่ๆขอบคุณมากๆเลยนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ พี่ๆนะ ต่อไปนะคะ องค์ที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ จะเป็นนี่เลยค่ะ พี่ๆองค์ที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ พี่ๆท่านใดเห็นรูปไม่ชัดหรือว่าน้องไวไปยังไงสามารถแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะ พี่ๆสามารถแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ด้านข้างนะคะ องค์นี้เป็นองค์ที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปนะคะ องค์ที่ยี่สิบสองนะคะ จะเป็นเหรียญเลยจ้ะ เป็นเหรียญพระครูประกาศิตนะคะ พี่ๆนะ องค์ที่ยี่สิบสองนะคะ ราคาสามร้อยบาทนะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านข้างนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบสองนะคะ ต่อไปองค์ที่ยี่สิบสามนะคะ จะเป็น นี่เลยค่ะ เหรียญมงคลเทพมุนีนะคะ พี่ๆ เหรียญพระมงคลเทพมุนีนะคะ เป็นองค์ที่ยี่สิบสามนะคะ พี่ๆนะ ด้านหลังนะคะ ด้านข้างนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบสามนะคะ ต่อไปองค์ที่ยี่สิบสี่จะเป็นนี่เลยจ้า เหรียญหลวงพ่อเปิ่นนะคะ เป็นองค์ที่ยี่สิบสี่นะคะ ด้านหลังนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบสี่เหรียญหลวงพ่อเปิ่นนะคะ ต่อไปองค์ที่ยี่สิบห้าจะเป็น รูปหล่อโบราณค่ะ พี่ๆเป็นองค์ที่ยี่สิบห้านะคะ เป็นรูปหล่อโบราณนะคะ ด้านหลังนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบห้านะคะ ต่อไปองค์ที่ยี่สิบหกนะคะ จะเป็น พระปิดตาค่ะ พี่ๆเป็นองค์ที่ยี่สิบหกนะคะ พี่ๆท่านใดเห็นรูปไม่ชัดหรือว่าน้องไวไปยังไงสามารถแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะ พี่ๆสามารถแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะ นี่นะคะเป็นองค์ที่ยี่สิบหกนะคะต่อไปองค์ที่ยี่สิบเจ็ดนะคะจะเป็นนี่เลยจ้ะ เป็นองค์ที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจอย่าลืมโทรมาหรือว่าแอดไลน์มาได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง หก เจ็ด สี่ ห้า หก เก้า นะคะน้องย้ำเบอร์อีกทีนะคะ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง หก เจ็ด สี่ ห้า หก เก้า สามารถโทรมาหรือว่าแอดไลน์มาที่เบอร์นี้ได้เลยนะคะพี่ๆนะ ต่อไปนะคะองค์ที่ยี่สิบแปดจะเป็น องค์ที่ยี่สิบแปดจะเป็นนี่เลยจ้า พระเครื่องราคาถูกราคาสามร้อยบาทวันนี้น้องมาใน อี พี ที่แปดสิบสี่นะคะพี่ๆเป็น อี พี ที่แปดสิบสี่นะคะ นี่นะคะองค์นี้องค์ที่ยี่สิบแปดนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะต่อไปนะคะองค์ที่ยี่สิบเก้าจะเป็น รูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพี่ๆองค์ที่ยี่สิบเก้านะคะ พี่ๆนะคะเอ่อท่านใดรับชมอยู่นะคะน้องรบกวนฝากกดไลค์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะพี่ๆท่านใดกดแล้วน้องก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะพี่ๆขอบคุณมากๆเลยนะคะ ด้านข้างนะคะ ตรงฐานนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะองค์นี้องค์ที่ยี่สิบเก้านะคะพี่ๆนะ ต่อไปนะคะองค์ที่สามสิบเป็นรูปหล่อโบราณค่ะพี่ๆรูปหล่อโบราณองค์ที่สามสิบค่ะ ราคาสามร้อยบาททุกองค์ทุกรายการนะคะวันนี้ราคาพิเศษนะคะถ้าซื้อครบสี่องค์จาก หนึ่งพันสองร้อย บาทน้องลดให้เหลือ หนึ่งพัน บาทนะคะพี่ๆนะถ้าซื้อหนึ่งองค์ก็สามร้อยบาทเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าถ้าซื้อครบสี่องค์น้องคิดราคาพิเศษให้เหลือ หนึ่งพัน บาทนะคะพี่ๆนะถ้าโอนเงินเลยน้องไม่คิดค่าส่งนะคะถ้าเก็บเงินปลายทางน้องขออนุญาตบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะองค์นี้องค์ที่ สามสิบนะคะพี่ๆนะรูปหล่อโบราณนะคะต่อไปองค์ที่สามสิบเอ็ดนะคะจะเป็นนี่เลยจ้ะ รูปหล่อโบราณค่ะพี่ๆองค์ที่สามสิบเอ็ดนะคะ พี่ๆท่านใดเห็นรูปไม่ชัดหรือว่าน้องไวไปยังไงสามารถแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะพี่ๆสามารถแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ด้านฐานนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะองค์นี้องค์ที่สามสิบเอ็ดนะคะต่อไปองค์ที่สามสิบสองนะคะจะเป็นนี่เลยจ้ะเหรียญหล่อโบราณค่ะองค์ที่สามสิบสองนะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านข้างนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ องค์นี้องค์ที่สามสิบสองนะคะ ต่อไปองค์ที่สามสิบสามนะคะ จะเป็นนี่จ้ะ องค์นี้องค์ที่สามสิบสามนะคะ ด้านหน้านะ ด้านหลังนะคะ ด้านข้างนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ องค์นี้องค์ที่สามสิบสามนะคะ ต่อไปองค์ที่สามสิบสี่นะคะ จะเป็นพระปิดตาค่ะพี่ๆ พระปิดตาค่ะ องค์ที่สามสิบสี่นะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านข้างนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ องค์นี้องค์ที่สามสิบสี่นะคะ ต่อไปองค์ที่สามสิบห้านะคะ จะเป็นรูปหล่อโบราณค่ะพี่ๆ องค์ที่สามสิบห้านะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านข้างนะคะ องค์นี้เป็นองค์ที่สามสิบห้านะคะพี่ๆนะ ประมาณนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะ ต่อไปนะคะ องค์ที่สามสิบหกนะคะ จะเป็นนี่เลยจ้ะ องค์นี้องค์ที่สามสิบหกนะคะ พี่ๆท่านใดเห็นรูปไม่ชัดหรือว่าน้องไวไปยังไงสามารถแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะ พี่ๆสามารถแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ องค์นี้องค์ที่สามสิบหกนะคะ ต่อไปองค์ที่สามสิบเจ็ดนะคะ จะเป็นนี่จ้ะ พี่ๆท่านใดสนใจอย่าลืมโทรมาหรือว่าแอดไลน์มาได้เลยนะคะ พี่ๆที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง หก เจ็ด สี่ ห้า หก เก้า นะคะ น้องย้ำเบอร์อีกทีนะคะ พี่ๆ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง หก เจ็ด สี่ ห้า หก เก้า สามารถโทรมาหรือว่าแอดไลน์มาได้เลยนะคะ พี่ๆนะ ประมาณนี้เลยนะคะ องค์นี้องค์ที่สามสิบเจ็ดนะคะ ต่อไปองค์ที่สามสิบแปดนะคะ จะเป็นนี่เลยจ้า รูปหล่อโบราณนะคะ เป็นองค์ที่สามสิบแปดนะคะ พระเครื่องราคาถูกราคาสามร้อยบาทวันนี้น้องมาใน อี พี ที่แปดสิบสี่นะคะ พี่ๆเป็น อี พี ที่แปดสิบสี่นะคะ ราคาก็สามร้อยบาททุกองค์ทุกรายการนะคะ นี่นะคะ องค์นี้องค์ที่สามสิบแปดนะคะ ต่อไปองค์ที่สามสิบเก้านะคะ จะเป็นเหรียญค่ะ พี่ๆเหรียญปฏิมากรมงคลบพิตรนะคะ เป็นองค์ที่สามสิบเก้านะคะ ราคาสามร้อยบาททุกองค์ทุกรายการนะคะ วันนี้ราคาพิเศษ ถ้าซื้อครบสี่องค์จาก หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ น้องลดให้เหลือ หนึ่งพัน บาทนะคะ พี่ๆนะ มีทั้งบริการโอนเงินและเก็บเงินปลายทางนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดโอนเงินเลยน้องไม่คิดค่าส่ง ถ้าเก็บเงินปลายทางน้องขออนุญาตบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ องค์นี้องค์ที่สามสิบเก้านะคะ ต่อไปองค์ที่สี่สิบนะคะ จะเป็นนี่เลยจ้ะ รูปหล่อโบราณหลวงปู่ทิมค่ะพี่ๆรูปหล่อโบราณหลวงปู่ทิมองค์ที่สี่สิบค่ะ พี่ๆท่านใดรับชมอยู่น้องรบกวนฝากกดไลค์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะ พี่ๆท่านใดกดแล้วน้องก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ พี่ๆขอบคุณมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ ด้านข้างนะ ตรงฐานนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ องค์นี้องค์ที่สี่สิบนะคะ พี่ๆต่อไปองค์ที่สี่สิบเอ็ดนะคะ จะเป็นนี่เลยจ้ะ เหรียญหลวงปู่ทวดค่ะพี่ๆองค์นี้องค์ที่สี่สิบเอ็ดนะคะ พี่ๆท่านใดเห็นรูปไม่ชัดหรือว่าน้องไวไปยังไงสามารถแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะ พี่ๆสามารถแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ด้านข้างนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ องค์นี้องค์ที่สี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปองค์ที่สี่สิบสองนะคะ จะเป็น เหรียญหลวงปู่ทิมค่ะพี่ๆเหรียญหลวงปู่ทิมองค์ที่สี่สิบสองค่ะด้านหน้านะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านข้างนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ องค์นี้องค์ที่สี่สิบสองนะคะ ต่อไปองค์ที่สี่สิบสามนะคะ จะเป็นนี่เลยจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพี่ๆองค์นี้องค์ที่สี่สิบสามนะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ พี่ๆนะคะ องค์นี้นะ ด้านข้างนะคะ ตรงฐานนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ พี่ๆองค์นี้องค์ที่ สี่สิบสามนะคะ ต่อไปองค์ที่สี่สิบสี่นะคะ จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อพรหมองค์ที่สี่สิบสี่ค่ะ ด้านหน้านะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านข้างนะคะ เป็นองค์ที่สี่สิบสี่นะคะ องค์นี้นะ ประมาณนี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ องค์ที่สี่สิบห้านะคะ จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพี่ๆ องค์ที่สี่สิบห้านะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านข้างนะคะ ตรงฐานนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ องค์นี้องค์ที่ สี่สิบห้า นะคะ พี่ๆต่อไปองค์ที่ สี่สิบหก นะคะ จะเป็น พระสมเด็จค่ะพี่ๆองค์ที่ สี่สิบหก นะ พี่ๆท่านใดเห็นรูปไม่ชัดหรือว่าน้องไวไปยังไงสามารถแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะ พี่ๆสามารถแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ด้านข้างนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ องค์นี้องค์ที่ สี่สิบหก นะคะ ต่อไปองค์ที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ จะเป็นพระสมเด็จค่ะพี่ๆ องค์ที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ พี่ๆท่านใดสนใจก็อย่าลืมโทรมาหรือว่าแอดไลน์มาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง หก เจ็ด สี่ ห้า หก เก้า นะคะ น้องย้ำเบอร์อีกทีนะคะ พี่ๆ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง หก เจ็ด สี่ ห้า หก เก้า สามารถโทรมาหรือว่าแอดไลน์มาได้เลยนะคะ พี่ๆนะ ประมาณนี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ องค์ที่ สี่สิบแปด ค่ะ พี่ๆเป็นเหรียญค่ะ เหรียญอาจารย์เอี่ยมค่ะ พี่ๆ เหรียญอาจารย์เอี่ยมองค์ที่ สี่สิบแปด ค่ะ ด้านหลังนะคะ เจ้าอาวาสวัดสะพานสูงองค์เก่านะคะ พี่ๆเขียนไว้แบบนี้นะคะ ด้านข้างนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ องค์นี้องค์ที่ สี่สิบแปด นะคะ ต่อไปองค์ที่ สี่สิบเก้า นะคะ จะเป็นนี่เลยจ้ะ รูปหล่อโบราณค่ะ พี่ๆเป็นองค์ที่ สี่สิบเก้า นะคะ ราคา สามร้อย บาททุกองค์ทุกรายการนะคะ พี่ๆ สามร้อย บาททุกองค์ทุกรายการนะคะ วันนี้ราคาพิเศษ ถ้าซื้อครบ สี่ องค์นะคะ น้องคิดจาก หนึ่งพันสองร้อย บาท น้องลดให้เหลือ หนึ่งพัน บาทนะคะ พี่ๆนะ ถ้าเก็บเงินปลายทางน้องขออนุญาตบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาท ถ้าโอนเงินเลยน้องไม่คิดค่าส่งนะคะ พี่ๆนะ ตรงฐานนะคะ องค์นี้องค์ที่ สี่สิบเก้า นะคะ พี่ๆนะ ประมาณนี้เลยนะคะ ต่อไปองค์ที่ ห้าสิบ นะคะ จะเป็นนี่เลยจ้ะ องค์นี้เป็นองค์ที่ ห้าสิบ นะคะ พี่ๆท่านใดรับชมอยู่น้องรบกวนฝากกดไลค์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะ พี่ๆท่านใดกดแล้วน้องก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ พี่ๆขอบคุณมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ พี่ๆองค์นี้องค์ที่ สี่สิบสอง นะคะ เอ้ย องค์ที่ ห้าสิบ นะคะ พี่ๆขออภัยนะคะ พูดผิดนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ น้องก็มีมาให้พี่ๆเลือกชมกันทั้งหมด ห้าสิบ รายการนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจก็อย่าลืมโทรมาหรือว่าแอดไลน์มาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง หก เจ็ด สี่ ห้า หก เก้า นะคะ น้องย้ำเบอร์อีกทีนะคะ พี่ๆ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง หก เจ็ด สี่ ห้า หก เก้า สามารถโทรมาหรือว่าแอดไลน์มาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้พระเครื่องราคาถูกราคา สามร้อย บาท ถ้าซื้อครบ สี่ องค์จาก หนึ่งพันสองร้อย บาท น้องลดให้เหลือ หนึ่งพัน บาทนะคะ วันนี้ อี พี ที่ แปด สิบสี่ น้องลาไปเพียงเท่านี้นะคะ พี่ๆทุกท่าน สวัสดีค่ะ